ด้าน ซี เอ็น เอ็น ซี ร่วมกับท่าเรือแหลมฉบังร่วมกับกลุ่มประมงบ้านแหลมฉบังและชุมชนจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำค่ะ นางสาวจินตนาจีรชีวินปลัดอาวุโสอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกิจการร่วมค้า ซี เอ็น เอ็น ซี ได้จัดขึ้นร่วมกับท่าเรือแหลมฉบังกลุ่มประมงบ้านแหลมฉบังและกลุ่มประมงอื่นๆรวมทั้งชุมชนและหน่วยงานรอบพื้นที่โครงการเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและสานต่อพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลของไทย โดยมีนางสิริมากีรตยาคมรองผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบังนางสาวลัลลิลาจิตสมผู้อำนวยการโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามส่วนที่หนึ่งงานก่อสร้างงานทางทะเลนายจตุรเทพโควินทวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สองนายสาโรจน์เริ่มดำรินักวิชาการประมงสถานีวิจัยประมงศรีราชาผู้แทนหน่วยงานโดยรอบครูและนักเรียนสื่อมวลชนและชุมชนบริเวณใกล้เคียงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ คนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยก่อนเริ่มกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่ทะเลผู้เข้าร่วมยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีเพื่อถวายความเคารพและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งพันธุ์สัตว์น้ำที่นำมาปล่อยนั้นประกอบด้วยลูกปูม้าจำนวน ห้าสิบ ล้านตัวและปลากระพง ห้าพัน ตัวเพื่อสร้างความมั่นคงของทรัพยากรทางทะเลอันเป็นแหล่งอาหารและแหล่งประกอบอาชีพของชาวประมงเพื่อฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไปค่ะ
วันนี้นะคะทางกิจการร่วมค้า ซี เอ็น ซี ได้จัดกิจกรรมในการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะที่ชุมชนบ้านแหลมฉบังเพื่อเพิ่มทรัพยากรทางทะเลให้กับ พื้นที่ชุมชนทั้งหกกลุ่มนะคะในปีนี้เราจัดเป็นครั้งแรกของปีนะคะเพราะฉะนั้นในการเพิ่มทรัพยากรทางทะเลให้กับชุมชนในกลุ่มประมงทั้งหกกลุ่มเนี่ยเราก็จะขยายพื้นที่กันไปในแต่ละช่วงเวลาต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในมาตรการของ โครงการท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะมาตรการ อี เอช เอ นี้เราได้ดำเนินการมาโดยต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงปัจจุบันแล้วก็จะมีต่อไปจนกว่าโครงการเราจะแล้วเสร็จนะคะ
การจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะในในครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมครั้งที่หนึ่งค่ะวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำครั้งที่หนึ่งประจำปีนี้ก็เพื่อที่เราจะเพิ่มทรัพยากรทางทะเลค่ะอันเนื่องมาจากว่า เราเนี่ยเป็นผู้รับจ้างก่อสร้างในการทำงานทางทะเลค่ะ ซึ่งอาจจะไปกระทบกับสภาพของธรรมชาติ แล้วก็จำนวนสัตว์น้ำในทะเลค่ะ และอีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงค่ะ ก็ขอขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่มาร่วมงานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกลับคืนสู่ธรรมชาติเพื่อเพิ่มจำนวนทรัพยากรทางทะเลในวันนี้นะคะ ก็ทางดิฉันในฐานะผู้อำนวยการโครงการร่วมผู้รับจ้างก่อสร้างโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามส่วนที่หนึ่งมีความยินดี แล้วก็ขอบคุณมากๆที่เรามาร่วมร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันในการเพิ่มพูนทรัพยากรธรรมชาติค่ะอนุรักษ์สืบไปค่ะ